ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพสุผู้สุคนครับพบพ้อกับผมเอกชัยธงชัยกับรายการย่างอ้อมบ้านนี่คือเก่าครับ พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับทะเลชีวิต หากเฮาว่ายด้วย ความคิดก็สิบ่จม แต่คันหากเฮาว่ายด้วยอารมณ์ก็บ่รอด เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตนั้น การมีทักษะการคิดที่ดี ทักษะการคิดบวก เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนเฮาคิดอีหยังก็สิเว้าแบบนั้นครับ คิดดีก็เว้าดี คิดชั่วก็เว้าชั่ว แล้วก็นั่นสิส่งผลต่อพฤติกรรมด้วยนะครับ มื้อนี้ผมมีนิทานมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะภายใต้ชื่อเรื่องว่าหลวงพี่ ตาเดียวนะครับ มีวัดวัดหนึ่งนะมีพระอยู่สององค์ พระพี่ชายกับพระน้องชาย พระพี่ชายเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสเป็นคนที่มีปัญญาฉลาดหลักแหลมนะครับ ส่วนพระน้องชายเนี่ยนะนอกจากที่บ่ฉลาดหลักแหลมแล้วเนี่ยยังบ่สนใจเรียนนะครับ บวชแล้วบ่เรียนเพียรศึกษาบวชแล้วบ่ฆ่ากิเลสบวชแล้วบ่เทศน์สอนธรรมบวชแล้วบ่ทำกิจกรรมชีวิต บวชแล้วบ่ช่วย กันพัฒนาพระศาสนาบวชแล้วสัตว์แต่มาม่าแล้วก็ด่าเจ้าอาวาสนะครับนะแล้ว นอกเหนือจาก คุณสมบัติดังกล่าวแล้วนะครับ พระน้องชายนี่เล่ายังตาบอดข้างหนึ่งนะฮะเล่ายังตาบอดข้างหนึ่ง วัดวัดนี้มีกติกาอยู่ว่าถ้าสิมีญาติโยมมีพระองค์ทางอื่นพระต่างจังหวัดเข้ามาพักนี่ นะขอพักขาอาศัยนี่ ได้บ่มีปัญหาแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องโต้ธรรมะกันซะก่อนเพราะว่าเจ้าอาวาสเพิ่นเป็นคนฉลาดเพิ่นศึกษาเล่าเรียนเพิ่นมักในเรื่องของการเรียนรู้ไผสิมาพักมาอาศัยก็ต้องโต้ธรรมะกันซะก่อนมื้อหนึ่งคืนหนึ่งมีพระจากต่างจังหวัดเข้ามาหาเจ้าอาวาสว่าสิมาขออนุญาตพักอาศัยนะครับเจ้าอาวาสก็เลยถามว่าเจ้าสิมาพักอยู่จักคืนหรอหลวงพี่ผมขออนุญาตพักจัก3คืนครับบ่มีปัญหาว่าซั่นหลวงพ่อเจ้าอาวาสว่าบ่มีปัญหาแต่ว่าต้องโต้ธรรมะกันซะก่อน ต้องโต้ธรรมะกันซะก่อน กติกาของวัดตุข่อยว่าคันโต้ธรรมะกันผู้ใดโต้ชนะจังสิได้พักโอเคครับผมก็มาคือกันนะแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันศีลมื้อนี้เป็นวันศีลมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่การโต้ธรรมะมื้อนี้สิบ่ได้โต้ด้วยภาษาสิใช้อวัจนภาษาคือภาษาใบ้ โอเคหลังจากบอกกติกาเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์ไปถ่ายอยู่ในพระอุโบสถเด้อว่าซั่น หลังจากนั้นหลวงพี่เจ้าอาวาสเนี่ยนะครับพระพี่ชายนี่ก็เอิ้นพระน้องชายเข้ามา บอกว่ามีคนจะมาขอพักคืนหนึ่งก็เลยบอกกติกาเข้าไปแล้วว่าให้โต้ธรรมะด้วยภาษาใบ้หลังจากบอกกติกาพระน้องชายเรียบร้อยแล้วก็ นิมนต์เข้าไปโต้ธรรมะในอุโบสถ ผ่านไปคราวเดียวครับนะพระอาการคันตุกายย่างขึ้นมา แล้วก็มาไหว้ปอกๆว่าโอ้หลวงพี่ พระน้องชายของท่านนี่เก่งอีหลีอาตมานี่ยอมรับอาตมาแพ้แล้วล่ะ แต่ว่าพระ หลวงพี่เจ้าอาวาสเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะสิแพ้ได้จั่งใดวะเพราะว่าเลาเป็นคนบ่ได้หนังสือเลาเป็นคนบ่เก่งนะครับเอ้าจะฟ้าวเว้าซะก่อนฟังซะก่อนเป็นจั่งใดคือว่าแพ้พอแต่ไปฮอดปุ๊บ นะหลวงพี่น้องชายท่านพระน้องชายท่านนี่ให้ผมเว้าขึ้นมาก่อนให้ผมโต้ก่อน นะผมก็เลยยกขึ้นนิ้วหนึ่ง ซึ่งผมหมายถึงว่าหนึ่งเดียวนี่ก็คือพระพุทธเจ้า ผู้เพิ่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระของน้องชายของท่านหลังจากเห็นผมยกหนึ่งนิ้วเราก็ยกขึ้นมาสองนิ้วครับเราบอกว่าบ่แม่นนอกเหนือจากพระพุทธแล้วก็ต้องมีพระธรรมเป็นของคู่กันนะครับผมเห็นจังซั่นผมก็เลยยกขึ้น3นิ้วครับผมบอกว่านอกจากที่มีพระพุทธพระธรรมแล้วก็ต้องร่วมกันเนี่ยเป็นพระสงฆ์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนตรัยสาม เราเห็นผมยก3นิ้วแล้วยกกำปั้นขึ้นมาเลยความหมายของพระน้องชายของท่านก็หมายความว่าสามอย่างนี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยในสภาวะนี่เดียวกันนี่คือร่วมขึ้นมาเป็นหนึ่งเดียวคือเอื้อนว่าพระรัตนตรัยโอ้เราเก่งครับผมก็เลยขออนุญาตเล่าลงมาเพื่อที่สิมาบอกลาหลวงพ่อเจ้าอาวาส พระพี่ชายเห็นจังซั่นเนี่ยคิดออกแล้วครับว่าโอ้พระองค์นี่บ่ธรรมดาเห็นกำปั้นเป็นพระรัตนตรัยแสดงว่ามันต้องมีหยังในการผิดพลาดก็เลยบอกว่า ให้ท่านรออยู่จังนี้จะคราวนึงเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพระน้องชายก่อนนะครับ พอถ้าคราวหนึ่งครับพระน้องชายย่างขึ้นมาเครียดวือๆเพราะมันปลาหนองผือบ่มีตัวบ่อนครับมาฮอดแล้วก็โค้มข้ามเลยนะตบแป้นดังปึงปังปึงปังก็เลยถามเอาเป็นอีหยังชนะเขาคือเครียดว่าซั่นก็เครียดแล้วหลวงพี่ ว่ากันนั้นมันว่าผมคักไหมเอาว่าจังได๋หลวงพี่ฮู้บ่ ในฐานะที่เขาเป็นแขกเนี่ยผมให้เกียรติเขาโต้วาทีก่อนผมโต้ธรรมะก่อน มันเฮ็ดจังได๋ฮู้บ่หลวงพี่มันยกขึ้นมานิ้วหนึ่งมันหมายความว่าผมนี่มีตาเดียวว่าซั่น บัดทีนี้ผมก็ว่าโอ้แม่นแล้วเจ้าเนี่ยบุพเพกตบุญญาตาเฮ็ดบุญมาดีเจ้าก็เลยมีสองตาผมก็เลยยกขึ้นสองนิ้ว ฮู้บ่มันนี่หลวงพี่มันยกขึ้นมาสามนิ้วมันหมายความว่าผมกับมันร่วมกันเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามตา ผมก็ยกกำปั้นขึ้นว่าสิตีปากมันมันก็เลยฟ้าวแล่นหนีมานี่แหละนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับคนเฮาความคิดระดับความคิดเนี่ยวิธีคิดแตกต่างกันเนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหาก็ต่างกันนะครับจังที่ผมบอกไว้เมื่อต้นรายการนะครับทะเลชีวิตเนี่ยถ้าเราว่ายด้วยความคิดก็ไม่จมแต่ถ้าเราว่ายด้วยอารมณ์ก็ไม่รอดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเฮ็ดหยังก็ต้องมี สติกำกับนะครับแล้วก็บวกกับวิธีคิดที่ถูกต้องก็สินำไปสู่ชีวิตที่สามารถที่สิฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะไปได้นะครับก็เป็นกำลังใจพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็คงกับผมกับเอกชัยทองชัยกับรายการย่างอ้อมบ้านที่ขออนุญาตลาพี่และน้องที่เพียงเท่านี้นะครับขอพี่น้องสุขสมหวังร่ำรวยสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ